ไม่ทำอะไรมันเลยมั้งในเครื่องตัวนี้
ตั้งวาล์วเดียว
ปั๊มตัวนี้ไม่ทำเลยนะ
ก็ที่พี่ตั้งให้ ฮะ
ปั๊มเพิ่ม แถว
เปิดแค่ที่ให้พี่ตั้งที่วัดไง ตั้งวาล์วให้เฉยครั้งเดียวนั่นกับครั้งเดียวแรกอะ
ก็แค่นั้นใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีไม่ได้
เนี่ยสี่ห้า แค่แผ่นเหล็กเนี่ย ยังสภาพดีอยู่เลย คันนี้ได้สิบเท่าไหร่ละ สิบสี่สิบห้าปีได้ยัง
ประมาณนั้นนะ
อ่า เนี่ย
ตั้งแต่ผมอายุสิบห้าสิบสี่นี่ผมยี่สิบแปดแล้วอะ
อืม
เอาก็อยู่ที่กระท่อมมัน เฮ้ยแต่มันไม่มีสาลี่นะใส่สัก อ่า เฮ้ยอย่าเย็นไปดูรถกันเถอะ ครั้งแรกเลยว่าที่ถอด
น่าจะใช่
ใช้ได้ไหมตอนนั้นอะ
อืม อืมเนี่ย
เป็นไง
เยี่ยม
เยี่ยม
อืม
สะอาดอยู่ด้านในอะเนาะ
หรือเปล่า
ของเขาแน่นอยู่ไปทำให้ของเขาหลวมมาเธอ
เออ
ของเขาแน่นอยู่ไปทำให้เขาหลวม
มันตึกเกิด
เปิดซิงเลยไงวันเนี้ย
มีสิ่งแท้ด้วย อื้อหือ หล่นหมดแล้ว ที่ดิน ไอตัวปัญหา
ตัวนี้เหรอลิ่ม ถอดเพื่อตัวนี้ตัวเดียวเหรอคะ
อือฮึ
อือหือ สุดยอด
หนึ่งวันยกแขนให้ก่อน
ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ
เจ้าของป่าเมื่อกี้เนี่ยแวะคุยกับลูกชาย
อือฮึ
มันเท่าไหร่นะยัง
ตัวนั้นตัวนี้เหรอที่จะเปลี่ยน
อืม อ้อมก็ไม่ได้รื้อนะว่ะ
อาเกียร์ก่อนใส่ได้ลองโยกดูเปล่าวะ
โยก
มันก็เข้าง่าย
อืม เนี่ยมันเฟืองท้องเหลืองที่ว่า
ไม่ทันครับ
ข่าวพี่โยไปแล้ว
มันรั่วเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนจริง วันนั้นไปเปลี่ยนในน้ำออกเสมอ แล้วก็ถอยหลังฝังหนุนหนุนตูดไว้แน่นตึ๊กเลยเกียร์ไม่เข้า
อื้อหือ
โอ้โหสุดยอดเลยหมอมไว้ลูกหมาเลยหมา มุดใส่สายอะคิดสภาพ ก้มกว่าจะใส่ได้
พี่ไม่โยกให้เขาเข้าเกียร์ขึ้นมาบนบกก่อนล่ะ
ฮะ
ไม่โยก
ต้องเอาไม้พาดวินเขี่ยยางออกอะที่หูแข็ง <laughs> ตบโอ้โหจริงจริง
เขาป่วยไอ้นู่นไอ้นี่กันมันมันมันทะโลเงี้ย
เราไปให้หมอที่ไหนเคลียร์
นายอดกอกมาเยอะแล้ว
เออ
พักกูก็จะออก
ก้อนใหญ่ๆเลยไง
อืม
แต่หูไม่เป็นไรแก้วหูไม่เป็นไร
แปลกเนาะมันไปเป็นอะไรในหู
ไปจริงยังไงอะ เป็นน้ำ
มันมีหนามีน้ำมีแบบแข็งแบบแข็งอันตราย
ผมแคะแม่งทุกวันน่ะ
บางคนนะเมื่อก่อนนะ มึงมึงจำไม่ได้ไอ้แสบลูกยายจบอ่ะ มันเอาไอ้ขนขนมันนั้นปั่นปั่นแล้วก็เคาะไปเคาะมาหล่นปุ๊บลงผมมั้งไอ้เหี้ยเหมือนเด็กอ่ะมันคันมันต้องคานนะปั่นปั่นไปปั่นมา
เนี่ยมันเบื่อน่าเบื่อของไอ้ที่น่าจะมีไม่มี
อืมสายเกียร์จุดสำคัญเลย
ไอ้ที่ไม่น่ามีกับมี ปัญหาที่ผมไม่อยากอยู่
ของที่ไม่น่ามีดันมี
อืม
ไม่ถนัดก็ไม่เอาตัวในเขียบเลย รู้ว่าทำไมไม่ออกอ่ะ ด้านไปแล้ว
เปลี่ยนยกแกนเลยแล้ว
ออกเลยออกเลยเราสนิมกินนะ เขาเล็กใหญ่มันเด้งเลยนะ
มันเด้งก็ไม่ให้มันเด้งที
อืม ที่อยากต้อง อืม
งานเยอะไหมคะพี่ชิด
ก็มีเรื่อยๆ
ทำได้ไม่ทำ ของเจ้าของยังไม่ทำ
เดี๋ยวให้ ให้ช่างให้เด็กเกียร์เกียร์ใส่ไปครบ จำไม่ค่อยแม่นก่อนจะขี้ลืม